สนับสนุนโดย ใหม่เปาวินวอชลิควิดพลังเข้ม ชนะคราบเด็ดขาด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
ก้อย ดีเลยก้อยแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ ถ้าเกิดว่า บี ไม่สะดวกจะไปกับเอิงสองคนเดี๋ยวเอิงพาก้อยไปเป็นเพื่อนด้วยก็ได้
ยังไงนะ
อ๋อคือ ฉันบังเอิญเจอบีที่นี่อ่ะแล้วก็อยากจะคุยกับบีเขานิดนึงอ่ะ แกแกเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิฉันรู้ว่าแกมีนัดแต่ว่านะ นะ
แกไม่ได้คิดว่า
คิดว่าอะไรวะ ไม่มีอะไร แล้ว ตกลงกันไปกับฉันได้ไหมอ่ะ นะ นะแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสินะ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  นะ
ก็ได้ เราไปกันหมดสามคน
นะแก นะไป แก thank you มาก แกขึ้นรถสิ
เดี๋ยวเราไปกินร้านเดิมของเรากันดีกว่าเนาะ
ครับ
นี่เราไม่เจอกันมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แกไม่อ่านไลน์หน่อยหรอ ดังขนาดนั้นน่าจะสำคัญนะ
ไม่มีอะไรสำคัญเท่าตอนนี้แล้วล่ะแก ใช่ไหม
นี่ เอียวมันเงียบกริบไปเลยเนาะ ไม่อ่านไม่ตอบแกดูในไลน์สิ
จริง เออเนี่ย
เออ
เฮ้ยหรือว่ามันโดนจับได้ไปเลยวะอีนี่มันยุ่งโง่อยู่ด้วยฉันน่ะบอกให้แกไปยืนแทนมันแกก็ไม่เอาโป๊ะแตกแล้วแง่เนี่ย
อุ๊ย โอ๊ยไม่เอาแล้วพอแล้วนะวันนี้วุ่นวายแต่เรื่องชะนีมาทั้งวันเลยหัวฉันเลยเงียบหายไปเลย
อุ้ยมึงกล้าเนาะกล้าเรียกเขาว่าผัวเต็มปากเต็มคำหูยคิดไปเองปะเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดอะไรกับมึงก็ได้นะวี
ไม่มีทาง
หูยมันหน้าเนาะ
ถึงแม้หน้าฉันจะไม่ได้ perfect มาก แต่แม่ฉันสอนไว้ ว่าเราเนี่ยต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่ง
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่ามึงไปบนขอผัวมาอีวี
เขาเรียกว่า หาตัวช่วยเป็นที่พึ่งพาทางใจจ้า
ถุย โหไหนบอกไม่สนใจเรื่องนี้ไง
ก็ตอนแรกมันไม่มีความหวังขนาดนี้นี่หว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันก็อยากได้เขาจริงๆแล้วด้วยอ่ะ
ไปบนที่ไหนมาเนี่ย ห้าที่เลยเหรอ
อืม top five เฉพาะเรื่องของความรักเท่านั้นเลยนะ
หูยแล้วถ้าเกิดได้ผัวขึ้นมาจริงๆอ่ะไม่วิ่งแก้บนกันหน้าสั่นเลยเหรอ
ฉันเป็นคนรอบคอบในกรณีที่ท่านใดท่านหนึ่งไม่ว่างลงมาประทานพรให้กับฉันอุ๊ยหรือดันไม่ว่างพร้อมกันสี่ท่านยังมีแพลน บี สำรองไว้ไงจ๊ะดังนั้นได้ชัวร์
มึงฉลาดมึงฉลาดมาก
เก๋เนาะ
ทีหลังอย่ามาด่ากูงมงายนะโห
อุ้ย
อะไร
อุ้ยโทรมาเลย ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากมาแล้ว ฮัลโหล
แหมเสียงเพลงรอสายนี่หวานจังนะวี
ก็นิดนึง
เออแล้วนี่ตกลงจะไปซื้อรองเท้าวิ่งกับเราปะเนี่ย
โอ้ยไปดิงั้น เอ็มรอเราข้างล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลงไปหา
โอเคงั้นรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราลงไป
โอเค
โอเคเจอกัน
บ๊ายบาย ไปก่อนนะ
โอ้โห
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอู้ศักดิ์สิทธิ์มากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหรือว่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆวะเนี่ย
น้องมีโต๊ะอื่นไหมอะคะ
มีค่ะ ตรงนั้นเชิญไปตรงนั้นได้
เดี๋ยวแก นั่งตรงนี้แหละดีแล้ว ตรงนี้คนเงียบดี
สั่งเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เอา pork chop อะค่ะ
ค่ะ
แซลมอนสเต็ก
ค่ะ
แล้วก็คาโบนาร่านี่มีทะเลไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะเอาที่หนึ่ง
แก แกออเดอร์ดีมากเลยอ่ะ นี่มันของโปรดบีทั้งหมดเลยใช่ไหมจำได้
ใช่ครับ
เครื่องดื่มเนาะ น้องมี sparkling wine ไหม
อ่าเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเปิดไปหน้าสุดท้ายค่ะ
อ่านี่ไง
เอองั้นเดี๋ยวแกออเดอร์กันไปก่อนแล้วกันนะฉันไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวแกฉันไปด้วยแป๊บนึงนะ น้องเอาเอาเอาอันนี้นะคะ โอเคค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวมานะ
ครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาแค่นี้พอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะแกที่มาเป็นเพื่อนอ่ะ แก
อะไรวะ
ฉันอยากได้เขากลับมาว่ะ ตอนเจอเขาที่หน้าออฟฟิศอ่ะ ฉันรู้สึกจริงๆนะว่าฉันคิดถึงเขามากๆเลย ฉันอยากให้ทุกอย่างมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม ฉันว่าฉันจะไปบอกเขาว่า ฉันจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
แกไม่คิดบ้างเหรอวะ ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นแล้วก็ได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็ไม่สน เพราะว่ายังไงฉันก็รู้จักเขามาก่อน แล้วเรื่องของฉันกับเรื่องของเขา มันก็น่าจะนานกว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันเปล่าวะ
และที่ตอนนั้นนะที่แกมาบ่นบ่นว่าเขาทิ้งแกไปไม่เคยแคร์อะไรแกเลย แล้วตอนนี้จะไปเอาเขาคืนทำไมวะ
แกจะขึ้นเสียงทำไมวะเนี่ย
เอองั้นแกอยากทำอะไรก็ทำไปแล้วกันไม่ต้องมาบอกฉัน ฉันไม่อยากรู้อะ
นี่คุณโกรธผมเหรอ นี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ
ก็คุณตกลงมาเขาทำไมอะ
คุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ไม่มาได้เหรอ
ไงคุยอะไรกันเอ่ย เฮ้ย ก้อย อย่าบอกนะว่าแกแอบบอกเรื่องที่ฉันคุยไปในห้องน้ำกับเขาก่อนแล้วอะ
เปล่า
เออดี งั้นแกเป็นพยานให้ฉันด้วยนะ แกช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยดิ
นี่ทำอะไรกันอะ
คืออย่างนี้นะบี ถ่ายคลิปให้หน่อย โอเคนะ คืออย่างนี้นะบี ตลอดเวลาที่เราห่างกันมันทำให้เอิงรู้แล้วว่าเอิงอะ คิดถึงบีมากแค่ไหน ที่ผ่านมา เอิงอาจจะคิดน้อยไป แต่เอิงสัญญา ว่าจะทำตัวใหม่ให้ดีขึ้น จะเป็นทุกอย่าง ที่บีอยากให้เป็น เอิง อยากขอโอกาส ให้เราสองคน
แก ฉันกลับก่อนแล้วกัน
เอ้าแกไปไหนอะ ก้อย เอ้า อะไรของมันเนี่ย
สนับสนุนโดย ใหม่เปาวินวอชลิควิดพลังเข้ม ชนะคราบเด็ดขาด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ใหม่ ยาริส ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
อะไรที่เราเคยไปทำกับใครไว้เนี่ย มันก็จะกลับมา สนองเราในช่วงนี้นะครับชีวิตก็จะแบบมีความชุลมุนวุ่นวายมากเคยไปแย่งของรักของใครมาหรือเปล่าล่ะ